CTT Plus Training Specialist นะครับ อาจารย์ดอยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ดอยขอบคุณนะครับอาจารย์ที่มาวันนี้แล้วก็ ขอแนะนำก่อนว่าโจดอยเป็น CompTIA Authorized Delivery Partner นะครับ วันนี้อาจารย์ดอยขอบคุณมากนะครับที่จะ อธิบายผู้ชมเกี่ยวกับ Exam Prep บางข้อสอบนะครับของ CompTIA Security Plus map กับหลักสูตรของ CompTIA ยังไงนะครับอาจารย์ แล้วก็อาจารย์มีโปรโมชั่นอะไรของโจดอยอะไรเนี่ยอาจารย์ เชิญแนะนำเลยครับอาจารย์ ผมจะไม่พูดแล้วผมจะให้อาจารย์ go ahead เชิญเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ได้เกียรติจากทาง CompTIA นะครับ ให้มาช่วย present นะครับ ตัวอย่างข้อสอบ demo แนวข้อสอบนะครับ example โอเค เดี๋ยวผมขอ share screen นิดนึง นะครับ share screen นิดนึง เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเห็นสกรีนกันว่าครับ
ครับใครมีคำถามอะไรอย่าลืมนะครับ แจกหมวกแจกแก้วนะครับ
ตัว CompTIA Security Plus นะครับ เป็นอีก cert หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ น่าเรียนมากๆ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวนะครับ ตัว SY0601 นะครับ เดี๋ยววันนี้ตัว SY0601 เนี่ย Security Plus นะครับ มันจะมีทั้งหมด 5 โมดูล นะครับ 5 โดเมน 5 โมดูลนะครับ และทุกคนโชคดีมากๆที่ตอนนี้ข้อสอบเป็นภาษาไทยก็ด้วยนะครับ สามารถสอบภาษาไทยได้ แต่วันนี้ผมจะมา demo ตัวอย่างข้อสอบให้ดูสักประมาณ 15 ข้อ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วผมจะลิงก์กับว่ามันตรงกับโดเมนหรือว่าโมดูลไหนนะครับ ซึ่ง 5 โดเมนที่ว่ามีอะไรบ้าง มาดูทีละโดเมนกัน โดเมนแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับการโจมตีภัยคุกคามและช่องโหว่นะครับ ตัวนี้ 24% จาก 100% นะครับ โมดูลที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมการออกแบบไอ้ตัวนี้ 21% การใช้งานเนี่ย 25% นะครับ การปฏิบัติงานและการตอบสนองต่อเหตุการณ์เนี่ย 16% การกำกับดูแลความเสี่ยงการปฏิบัติ อันนี้ก็ถูกข้อบังคับตามกฎหมายในประมาณ 14% นะครับ แต่ผมจะแชร์ตัวนี้ให้ดูว่าถ้าใครอยากได้ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ตัวที่เกี่ยวกับ CompTIA Security Plus ที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ จะติดต่อทางโจดอยก็ได้ หรือจะติดต่อทาง CompTIA Thailand ก็ได้นะครับ ทาง CompTIA ทางแฟนเพจ ของ CompTIA ได้เลย โอเคนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะลิงก์มาว่าข้อสอบแต่ข้อเนี่ยตรงกับโมดูลตรงไหน นะครับ โอเค มาดู ผมจะเริ่ม demo ให้ดูทีละข้อนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวสอบตัว CompTIA Security Plus นะครับ เรามาเริ่มข้อแรกกัน อันนี้ question ที่ 1 ผมก็คัดมาประมาณ 15 ข้อนะ เราจะมาลองดูกันนะครับ question ที่ 1 นะครับ อันนี้จะตรงกับลิงก์กับโมดูลที่ 2.0 แต่ผมก็ลิงก์ไปดูว่าโมดูลที่ 2.0 คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโมดูลที่ 2.0 เนี่ย นะครับโมดูลที่ 2 มันเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมและการออกแบบใช่ไหมครับ ถ้า 2.0 แล้วก็ไล่ไปดู นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ดูทุกข้อนะ 2.0 เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนะครับ ก็จะตอบนี้กันนะ แนวคิดเรื่องความปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบก่อน
คือ อาจารย์ดอยครับไม่เห็น PDF นะครับ ไม่เห็นนะครับ PDF อะ
นะ เรียบไม่เห็นนะครับ
ครับผมมีแต่เห็นแค่สไลด์อาจารย์เองครับ
แค่สไลด์เหรอเดี๋ยวผมต้อง จริงๆมัน share screen นะ เดี๋ยวขอ stop
ครับ
หนึ่งแชร์ใหม่ทีนึง
ได้ครับ
จริงๆมัน share full อันนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม
ครับเห็นครับอาจารย์
โอเคนะครับ ก็สถาปัตยกรรม การออกแบบนะครับโมดูลที่2นะ โอเค นะครับ เรากลับมาที่ question ที่1 question ที่1นะครับ เขาบอกว่า which model has specific functionality perform on each of seven layer architecture ถ้าแปลง่ายๆก็คือตาม choice ที่เขาให้มาตรงเนี้ย ตัวไหนที่มี7 layer นะครับตัวที่มี7 layer นะครับ เราก็มาดูอย่างข้อแรกเนี่ย XS S SDLC นะครับไอตัวเนี้ยมันมาจากไหนครับ ใครรู้บ้างรู้ไหม <laughs> นะครับ Secure Software นะครับ Development นะครับ Life Cycle ไอตัวเนี้ยมันจะมีประมาณ5 Cycle ไอตัวนี้ไม่เกี่ยว ข้อสอบเขาถามว่าอันไหนมี7 layer ใช่ไหมถ้าคนเรียนสาย network มาก็จะรู้อยู่แล้วแต่นี้ผมจะพูดละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยไม่เกี่ยวอยู่แล้ว มันเป็นSoftware Development Life Cycle นะครับ Secure Software อันที่2 TCP/IP เนี่ย นะครับ TCP/IP model เนี่ยจะมี4 layer หรือ5 layer ถ้าอิงตาม DoD model เนี่ยมี4 layer ใช่ไหมครับ จะมี Network Access มีอะไรครับ Internet Layer มี
ครับ
นะครับ อะไรครับ Transport เดี๋ยวผมเขียนให้ดีกว่านะครับ แล้วก็ Application ส่วน OSI เนี่ย Seven Layer ข้อนี้ตอบข้อ C นะ แต่ผมจะให้โชว์ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวผมจะทบทวนเพราะว่าเดี๋ยวมีข้ออื่นด้วย ข้ออื่นนะครับ ผมเขียนตรงนี้นิดนึงพอดี ไม่แน่ใจว่าเห็นของผมเปล่าเดี๋ยวผมจะ demo ตรงนี้นะ
เห็นครับเห็นครับอาจารย์
โอเคจะได้เหมือนเรียนไปด้วย ทบทวนไปด้วย เพราะเดี๋ยวมีข้ออื่นๆยังอิงตรงนี้อยู่นะครับ
ครับเชิญเลยครับอาจารย์
เราทวนนี้ OSI 7 layer นิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีตรงอื่นด้วยนะครับ จะมี physical อย่างเงี้ย นะครับ data link นะครับ เป็นนะครับ อะไรมือไม่ค่อยสวยนะมันวางไม่ค่อยถนัด <laughs> Network นะครับ
ครับ
นะครับ โอเคครับ Transport นะ อ๋อเดี๋ยวมีข้ออื่นด้วยนะครับ ได้ครับ Session
ถูกครับเพราะเราทำ security บน network ก็ต้องมี ID ของ network นะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับตรงนี้หน่อย อันนี้ OSI นะครับแล้วก็ Application
ครับ Seventh layer application ครับผม
ครับ โอเคอันนี้7 layer แน่นอนนะครับอันนี้คือ OSI 7 layer นะครับ แต่ถ้าเป็น TCP/IP เนี่ย นะครับ TCP/IP มันจะรวมนี้นะครับของอันนี้ไปด้วยกันอาจจะเป็น Network Access นะครับอันนี้ก็เลยอันที่สองก็จะเป็น Internet Layer นะครับ อันที่สามก็จะใช้คำว่า Host to Host หรือใช้คำว่า Transport ก็ได้อันที่สี่ก็เป็น Application ไปเลย
ครับ
นะครับอันนี้ด้วยการยืนยันว่า ข้อแรกเนี่ยกรอบ OSI นะครับ OSI Layer เดี๋ยวจะมีบางอันที่ผมจะมาโชว์หน้านี้อีกครั้งหนึ่ง ครับเดี๋ยวขอขยับไปนิดนึงเป็นการทบทวนนะครับ ส่วน Cloud เนี่ย มันจะมี Software as a Service นะครับเดี๋ยว Cloud ผมเขียนนี้เลย ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ Cloud จะมีอะไรครับนะครับ อะไรนะ Infrastructure as a Service นะครับ Software as a Service นะครับแล้วก็ Platform as a Service นี่คือ Cloud ถูกไหม Cloud มี3อัน ถูกไหมครับโดยทั่วไปนะเพราะฉะนั้นสรุปคือข้อแรก ตัวที่มี7 layer เนี่ยคือ OSI นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้ถ้าคนทำงานมามีประสบการณ์ผ่านวิชา Network มาถ้าเป็นของ CompTIA จะเป็นตัว Network Plus นะ ข้อนี้ตอบได้แน่นอนเห็นไหมครับแต่พอมาเรียนไอตัวเรียนหลักสูตร Security Plus ก็จะมีพูดถึง OSI เป็นการตอบพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับข้อที่2ข้อแรกนี่ก็นานไปแล้ว <laughs> ข้อ2ต่อจากข้อเมื่อกี้ข้อนี้จะอิงตามโมดูล36ตรงโมดูลเนี่ยไปไล่ดูตอนที่ผมบอกนะครับ ประมาณโมดูลที่36เราก็ไปดูโมดูล3มันเกี่ยวกับอะไรเราก็ไปไล่ดู นะครับโมดูลที่3อันนี้ให้ทีมงานช่วยนิดนึงนะครับ 3.6 ก็ solution เรื่องความปลอดภัยไม่แน่ใจว่าตรงหรือเปล่านะครับเราดูก่อน นะครับตัวที่2 3.6 นะครับเขาบอกว่า routing เนี่ย routing is implemented on which layer on the OSI model ถ้าแปลง่าย routing อยู่ในโมเดลไหนนะครับผมย้อนอ่านเมื่อกี้ที่ผมเขียนค้างไว้นะ อ่านนะครับโทษทีครับเดี๋ยวอ่านโจทย์กันทันไหม นะครับ ครับ จะมี network layer data link layer transport layer presentation layer ใช่ไหมครับ routing เนี่ยอยู่ใน อะไรครับ network layer ถูกไหมครับ routing จะมีnetwork layer จะมี IP กับ routing นะครับ ถ้า data link เนี่ยจะเป็นพวก Ethernet frame นะครับ Net frame หรือพวก LAN WAN อะไรพวกนี้ transport ก็ เป็น TCP UDP Presentation ก็จะเกี่ยวกับพวก โปรโตคอลนามสกุลรูปภาพต่างๆ รวมถึงพวก encryption อะไรอยู่รวม present ตรงนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ไม่ได้ยากอีก ข้อ2เองเป็น network layer นะครับตัว routing protocol แต่ถ้าใครสงสัยตรงไหนพิมพ์ถามมาได้ในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวถ้าใครช่วยตอบเนี่ย อาจารย์ให้ช่วยทีมงานช่วยดูนะครับ ใครช่วยตอบมีรางวัลให้แล้วกันนะอาจารย์
ได้
นะครับ
ได้ครับได้ครับมีใครตอบกับแอดมินเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ครับเชิญเลยครับโอเค
ถ้า ใครช่วยตอบเนี่ยใครช่วยตอบเราจะมีรางวัลให้นะครับรู้สึกมีคนช่วยตอบอยู่นะครับ
ได้ครับ
โอเคมาข้อ 3นะครับจะอิงกับโมดูล 3.6 เดี๋ยวโมดูลแต่ผมคงไม่สวิตช์ไปแล้วนะครับ ข้อ 3เขาบอกว่า which of the following layer is implemented by software in OSI model ข้อนี้เนี่ยมีโอกาสผิด มีคนมีโอกาสทำผิดเหมือนกันนะ ซอฟต์แวร์เนี่ยคำว่าซอฟต์แวร์หมายถึงว่าเราใช้แอปพลิเคชันถูกไหมครับใช้แอปพลิเคชันข้าม network นะครับ network เพราะฉะนั้นถ้าคำว่าซอฟต์แวร์เนี่ย มันจะอิงทั้งหมดเลยนะครับมันอิงทั้ง application layer presentation layer รวมถึง session layer ด้วยรวมอยู่ในซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะครับ ถ้าตรง session เนี่ยก็คือเราเข้าซอฟต์แวร์เข้าโปรแกรมได้หรือเปล่า presentation ก็คือ presentation ให้เราดู ส่วน application ก็พูดถึงแอปโปรโตคอลต่างๆนะครับแอปโปรโตคอลเช่นเราเปิดเว็บเบราว์เซอร์เป็นต้นเนี่ยเว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์จะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์กับ web client web client ก็เราเข้าIE Firefox พวกนี้มันรวมอยู่ในซอฟต์แวร์ทั้งหมด มันต้องมีการ ขั้นตอนการ present และ session มาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อ D dog นะครับ มีใครตอบไหมโอเค มีคนตอบถูกเลยนะ ข้อ D dog นะครับ all of above ก็คือทั้ง3 layer บนเลยนะครับ3 layer บนเลยซอฟต์แวร์ซึ่ง ในหลักสูตรเนี่ยหลักสูตรตัว Security Plus เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เยอะพอสมควรแต่ตัว Security Plus เนี่ยเราถือเป็น
ครับ
blue team นะ เป็น blue team นะครับ ต้องเข้าใจแอปพลิเคชันต่างๆ ว่ามันทำงานในปกติยังไงมอนิเตอร์ยังไงนะครับ ดูให้เป็นนะครับผ่านไป3ข้อแล้วนะ โอเคครับเริ่มมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ข้อ 4 question ที่ 4 นะครับ question ที่ 4 ได้ยิงตามโมดูล 36 นะเดี๋ยวผมไม่ซิกไปแล้ว นะครับเขาบอกว่า LAN ข้อนี้ระวังนิดนึงนะครับ LAN เขาบอกว่า LAN implement on which of the following layer of OSI model คำว่า LAN เนี่ย ต้องตีความหมายดีๆนะครับเขามี LAN ตัว S ด้วยจริงๆ LAN ที่ใส่ตัว S เนี่ย ถ้าดูเผินๆเนี่ยบางคนอาจจะตอบว่า Data Link Layer กับ Physical Layer เพราะว่า LAN มันอยู่ในพวกสวิตช์ใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยคำว่า LAN ของเขาหมายความว่าการใช้ service ใน LAN นะครับเช่น เราเปิดแชร์ไฟล์ใน LAN ถูกไหมครับเราส่งเมลภายในเปิด Lotus Note นะครับหรือใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ใน LAN และยิ่งปัจจุบันเนี่ย work from home นะครับเราใช้ VPN กัน นะครับใช้ VPN ก็สามารถมันต้องผ่าน network ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่า LAN ของเขาเนี่ยความหมายคือใช้ service ใน LAN เนี่ยมันจะใช้ทุก layer เลยนะครับตั้งแต่ physical data link application presentation รวมถึง session layer เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D นะครับ มีคนตอบผิดตอบถูกนะผมดูในคอมเมนต์นะ
ครับ
มีคนตอบถูกด้วยแต่ก็มีคนตอบผิดอยู่หลายคนอยู่เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตีความหมายเรื่อง LAN ดีๆคำว่า LAN S เนี่ยนะครับ LAN ตัว S ก็คือเขาจะสื่อว่าใช้ service ใน LAN พวกแอปพลิเคชันต่างๆที่ผ่านใน LAN นะครับเพราะฉะนั้นทุก layer มีผลหมดเลยมีผลหมดนะครับ
คืออาจารย์ดอยครับขอเสริมนิดหน่อยคือ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งดีคือเรามีข้อสอบในภาษาไทยที่ เราจะติวในข้อสอบภาษาไทยไม่ได้ เพราะว่ามันเพิ่งได้แปลในประเทศไทยนะครับ อาจารย์อยากจะอธิบายนิดหน่อยเหมือนที่อาจารย์ดอยพูดว่าตอนที่อ่านข้อสอบเนี่ย อย่าลืมนะครับอ่านแล้วก็คิดอย่าไปคิดลึกมากอะไรมาที่ใจ แต่ว่าก็มันไม่ใช่ง่ายมากเหมือนที่อาจารย์ดอยพูดเรื่องข้อนี้นะครับ มันดูง่าย แต่ว่าจริงๆอยู่ต้องไปอ่านทุกข้อทุก alphabetical order นะครับ บางครั้งเราก็หลอกอย่าไป จริงว่าตอนตอบทุกอย่างตอบเลย but be very very careful เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นคะแนนนะครับ ดูว่ามันจะมี choice เดียวหรือ2 choice ถ้ามีไงอย่าลืมตอบนะครับ เพราะว่าตอนเฉลยมานี้มันจะเฉลย automatically นะครับสำคัญคืออ่านดีๆก่อนตอบนะครับ มีเวลาอยู่ก็คือภาษาไทยนี่สอบชั่วโมงครึ่ง มีประมาณ 90 ข้อมี lab ด้วยนะครับ ก็พยายามตามทำที่อาจารย์ดอยบอกครับเชิญเลยครับอาจารย์
โอเคครับข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไป ข้อนี้ UDP นะครับ อยู่ใน layer ไหนยังคงอยู่ใน OSI layer เหมือนเดิมนะครับ UDP อยู่ใน Transport Layer Transport Layer จะมี TCP UDP ถูกไหมครับ เรื่องของการขนส่งแอปพลิเคชันนะครับ UDP ก็จะส่งข้อมูลได้ไวกว่านะครับข้อนี้ขอข้ามเลยเพราะว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับตัวต่อไปนะตัวต่อไปนะครับเราจะเริ่มเข้าเรื่องของ เครื่องมือแล้วกันเครื่องมืออันนี้โมดูล 34 นะครับเขาบอกว่า from the following option which tool is used for Wi-Fi hacking นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าใครเคยใช้ตรงส่วนของ Wi-Fi นะครับ hacking Wi-Fi Wi-Fi hack เนี่ยจะคุ้นเคย คือตัว Aircrack -ng นะจริงๆเฉลยได้เลยตอบข้อ C แต่ที่ผมจะพูดต่อก่อน Snort คืออะไรมีใครตอบไหมมีหลายคนตอบได้แล้ว มีใครตอบได้บ้าง Snort คืออะไรครับ Snort คืออะไร มีใครเคยใช้ Snort ไหม นะครับ Snort เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่อยู่ใน Unix หรือ Linux นะครับ รู้สึกไอตัวอะไร นะครับ Linux หลายตัวก็มีตัว Snort แถมมา ตัวนี้เรามองว่าเป็น IPS ก็ได้ คนที่เรียนตัว Security Plus นะครับ ต้องเข้าใจนะว่า IPS คืออะไร IDS คืออะไรนะครับ Network IPS Network IDS นะครับ หรือว่าใช้ว่า Host IDS IPS คืออะไร นะครับ ต้องเข้าใจพอสมควรตัว Snort เนี่ยมองว่าเป็น IPS ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ตรวจจับป้องกันแต่ถ้า IPS คือป้องกันนะ prevent ป้องกันด้วยนะครับ Snort แต่ตอนนี้ไม่ได้ตอบ Snort นะ Snort ไม่เกี่ยวกับ Wi-Fi นะครับ ไม่ใช่ Wi-Fi hacking ไอตัว Nessus นะครับ Nessus ตัวนี้มันเป็นตัวสแกนช่องโหว่กัน สแกนช่องโหว่เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นะ Aircrack -ng นะครับ อยู่ใน Linux แกอะไรนะกลาง Linux นะครับ กลาง Linux ก็มีตัวนี้อยู่ มีตัวนี้ให้เล่น Aircrack -ng เนี่ยให้เล่นนะครับ มันก็จะใช้ concept ที่ว่า จะสแกน access point นะครับ แล้วก็ดูว่า password มีอะไรบ้างที่เข้ามานะครับ จะจำลองแบบเหมือนดีดให้คนอื่นหลุดไปก่อน แล้วก็จะอาจจำลองว่าเป็นตัวอะไรอะ เครื่องที่เรา connect ก็จะแอบเอา password นะครับ Aircrack -ng ตอนนี้ก็มีหลายคนตอบถูกนะเอ๊ะ อาจารย์ให้ใครช่วยจดด้วยนะ ใครตอบถูกเยอะสุดนะ
ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมให้แอดมินดูอยู่ครับอาจารย์เชิญเลยครับ
นะครับ มีคนช่วยตอบเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ต่อไปข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 ได้ยิงตามโมดูล 3.4 นะ 3.4 นะครับเขาบอกข้อนี้ก็น่าสนใจนะครับก็น่าสนใจ นะครับ เขาบอกว่า to use for Wi-Fi รู้สึกผม ข้อสอบรู้สึกหัวข้อมันรู้สึกผมจะก๊อปข้อสอบมาผิดแน่เลยข้อนี้ เพราะมันไปซ้ำนะครับ รู้สึกว่าข้อที่ครับรู้สึกข้อ 7ข้อสอบผมจะผิดอยู่นะครับเพราะไปก๊อปกับข้อ 6 อยู่ จริงๆข้อ 7เขาจะถามว่า อะไรนะ ข้อใดที่ไม่ใช่ physical hacking เนี่ยนะครับแต่ผมต้องไม่แน่ใจว่าของผมมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ เอาเบื้องต้นก่อนการตอบแปลภาษาไทยกันนะ จะได้ ผมพอจำโจทย์ได้อยู่ ข้อนี้จริงๆเขาจะถามว่าข้อใดที่ ไม่ใช่ physical นะครับ ใช้ความรู้ของ physical security นะครับ แต่ในประเด็นคือข้อนี้ทุกคนก็จะความหมายของแต่ละคำก่อน dumpster diving คืออะไรครับ มีใครช่วยตอบไหม นะครับ dumpster diving
ครับ dumpster diving แปลว่าอะไรครับ
ใครช่วยตอบไหม จริงๆหัวข้อนี้ทุกคนต้องไป search คำว่า social engineering นะ social engineering นะครับ ที่จะไม่ใช้ตัว physical ไอ้ dumpster diving เนี่ยมันจะแปลง่ายว่าไปดูในถังขยะก็ได้ ไปแอบดูข้อมูลที่เขาทิ้งในถังขยะ
ครับ
หรือว่าไปใกล้ถังขยะ พวก เอกสารที่เขาทิ้ง เอกสารสำนักงานต่างๆ ที่เขาทิ้งในถังขยะ อาจจะมีพวกบิลต่างๆนะเหมือนสืบค้นน่ะไปเก็บทาง physical มา อันนี้ก็จริงๆถ้าเป็นสำนักงานออฟฟิศทั่วไปน่ะควรจะทำลายเอกสารนะครับ หรือบางคนไปซื้อของซื้ออะไรมาเลขบัตรเครดิตอะไรอาจจะมีหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นข้อ A คือตรงนี้ข้อ A ถือว่าเป็น physical นะครับ ข้อ B เนี่ย shoulder surfing เนี่ยไอ้ตัวนี้จะมองว่า เหมือนคล้ายๆเหมือนแอบมองก็ได้ แอบมองเวลาเราพิมพ์ password พิมพ์อะไรหรือ เวลามีคนไปกด นะกด ATM ที่ตู้ มีคนแอบมองรหัส ATM เรา หรือมีคนแอบมอง password เรา อันนี้ก็ถือว่าเป็น physical ถือเป็น physical นะครับ ส่วนข้อ C เนี่ย piggybacking เนี่ย อันนี้จะมองว่าเหมือนแอบสืบตามเดินตามเลยนะครับไปสังเกตการเดินตามก็ถือว่าเป็น physical อยู่ เพราะนั้นจะเป็นข้อ D ที่ตอบ phishing phishing คือการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตซะส่วนใหญ่นะครับ ทางโซเชียลอะ phishing เยอะ เช่น
ครับ
พวกเมลนะครับ phishing mail อะไรพวกนี้หรือว่าหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตหลอกลวงให้กดลิงก์หรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีการส่งทางไลน์ก็มีนะ ทางไลน์ทางinstant message ในอะไรอะใน Facebook ก็มีก็คือ phishing เป็นการหลอกลวงให้กดลิงก์หรือว่าให้ทำอะไรที่แบบว่าให้เรากรอกข้อมูลที่แบบ ทำให้เรา ถูกขโมย password ถูกขโมยที่สำคัญ เพราะฉะนั้นสุดท้ายที่จะไม่ใช่ทาง physical นะครับ โอเคนะครับผ่านมา7ข้อแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ขออีก3ข้อนะครับอาจารย์เชิญเลยครับ
โอเคโอเคครับ ข้อ8นะครับ จะตรงกับโมดูล 2.4 ไปดูเดี๋ยวเขาไปดูโมดูลนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าwhich of the following provide the least security for authentication ถ้าแปลง่าย authentication ที่แบบ ต่ำสุดอะน้อยสุดอะปัจจุบันการ authent นะครับ ควรใช้คำว่า multi factor authent นะครับ เราจะคุ้นเคยคำว่า two factor authent ใช่ไหมก็คือใช้ 2 อย่าง แต่จริงควรเป็น 3 หรือ 4 อย่างเป็นmulti factor authent แต่เขาเรียกว่าเขาถามว่าอะไรที่ basic สุดที่ควรจะมีก็คือ ข้อไหนครับ อันนี้ตอบได้เลยข้อ A password ซึ่งไม่ควรละการเข้าระบบที่ไหนก็แต่ใส่ password อย่างเดียวถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ มันต้องมี
ครับ
อย่างน้อยต้องมีเนี่ยประกอบกันหลายอย่าง เช่น fingerprint คืออะไรครับลายนิ้วมือเราใช่ไหม Retina pattern ก็อะไรม่านตาสแกนตาสแกนตาเราคีย์การ์ดก็มีบัตรความหมายคือต้องเป็น multi factor authent จะดีที่สุด ไม่ควรเป็นว่า ใช้แค่ password อย่างเดียวนะครับแต่ข้อนี้ก็ถามว่าอย่างน้อยสุดคืออะไรก็คือตอบข้อ A โอเคนะครับของหลายคนตอบได้นะครับ
ครับ
ข้อ 9 ข้อ 9กันนะ ข้อ 9 ตรงตามโมดูล 1.5 นะเขาบอกว่า Which of the following hacker find a Vulnerable ก็คือช่องโหว่นะ Bug System not purpose of hacking system ถ้าไปง่ายๆคือแฮกเกอร์เนี่ยมีหลายหลายประเภท มี white hat hacker black hat hacker gray hat hacker เขาบอกว่าแฮกเกอร์อันไหนที่ ต้องการอะไรแฮกระบบเราแต่ว่าไม่ได้มุ่งหวังให้ระบบเราเสียหายหรือทำลายให้ system เรามีปัญหาพวกนี้ถ้าแปลง่ายคือสายขาวนั่นแหละ <laughs> White hat hacker ส่วนใหญ่ white hacker เนี่ยจะทำงานอยู่ในบริษัทนั้นอยู่แล้ว หาช่องโหว่หาจุดอ่อนหาอะไรเพื่อ อะไรอ่ะเพื่อป้องกันนะครับ เพื่อระบบที่ดีนะครับ คือต้องเจอก่อน เอาให้คือ white hacker คือสายขาวกันเป็นแฮกเกอร์ที่ดีนะครับ ส่วน black hacker คือพวกนี้คือทำลายแน่นอนก็คือแฮกปุ๊บอาจจะทำให้พังไปเลย หรือว่า อะไรอ่ะต้องจ่ายเงินมานะครับ แต่ถ้า grey hat hacker เนี่ยจะก้ำกึ่งนะ จะดีก็ไม่ดีจะ ร้ายก็ไม่ร้ายแต่ grey hacker เนี่ยจะค่อนข้างไปทาง black hacker นะครับอาจเจอแล้วอาจจะแจ้งไม่แจ้งก็ได้หรืออาจจะต้องจ่ายเงินเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากพอจะเดาได้นะครับพอจะจริงไม่อยากจะว่าเดา
ครับ
<laughs> นะครับ ข้อต่อไป IPv6 เขาบอกว่าอันนี้ก็ IPv6 มีขนาดกี่บิตแปลง่ายๆเลยนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจแบบนี้ MAC address 48 บิต IP version 4 32 บิต IP version 6 IPv6 128 บิตนะครับ ส่วน 64 บิตกับ 256 บิตเนี่ยมันเป็นพวก encryption บางตัวนะที่ใช้จำนวนบิต 64 บิต 128 บิตหรือ 256 บิตนะครับ แต่ข้อนี้พูดถึง IPv6 IPv6 ก็ 128 บิตนะครับ IPv6 128 บิตแบ่งเป็น 8 ช่องหรือว่า 8 กลุ่มนะครับ โอเค ข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยาก ถ้าใครมาสาย network ก็พอทำได้อยู่แล้วนะครับ
ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวผมขอเบรกนะอาจารย์เดี๋ยวเวลามันไม่มี พอนะครับ เพราะว่ามันเป็นเคอร์ฟิวด้วยนะอาจารย์ ก็เดี๋ยวอาจารย์ผมขออนุญาตอาจารย์ stop sharing screen หน่อยนะครับอาจารย์อย่าเพิ่งไปนะ คราวนี้โอเคทุกท่านครับ อาจารย์อยากจะบอกว่า เดี๋ยวอาจารย์ stop share screen เลยครับ เดี๋ยวคุยกันดีกว่า
รับ คุณ
โอเค คราวนี้คืออาจารย์ขอบคุณมากนะครับอาจารย์